มื้อนี้พาพี่น้องกลับมา วงเวียนใหญ่ครับ มาเบิง วงเวียนใหญ่ในปัจจุบันครับพี่น้องว่าสิคือเก่าบอ สำหรับ ในอดีตกับปัจจุบัน ว่าสิแตกต่างกันแค่ใดครับ ปีนี้ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาเบิง ย่านวงเวียนใหญ่สิคือเก่าบ่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นตลาดและกะ ห้างดังในอดีต สิเป็นตั้งใดสภาพใดสิคือเก่าบ่ มื้อนี้พาพี่พาน้อง กลับมาอีกครั้งให้หายคิดถึงครับย่านวงเวียนใหญ่ ไปด้วยกันครับ ผมลงจากสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่แล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปย้อนรอย ไปเบิงวงเวียนใหญ่ครับ ว่าสิคือเก่าในอดีตบ่ นี่คือสถานีรถไฟฟ้า วงเวียนใหญ่ครับพี่น้อง โอ้อลังการครับ ใครที่เคยมาอยู่กรุงเทพในยุคก่อน เพิ่งมาเห็นก็อาจสิหลงนะครับนี่ นี่คือสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส วงเวียนใหญ่ครับ เขาสามารถนั่งมาลงนี่ได้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิง วงเวียนใหญ่นะครับ ย่านในตำนาน ว่าสิคือเก่าในอดีตบอ สมัยก่อนนี่คึกคักเด้วงเวียนใหญ่ คนหลายขายของกันหลายครับ นี่ครับหลังจากผมลงจากสถานี รถไฟฟ้า บี ที เอส วงเวียนใหญ่นะครับก็ย่างมาทางนี้ครับนี่มันที่มีสะพานย่างมา จนมาข้ามมองนี่ครับผมก็สิลงนี่ครับ แยกตากสินครับ กับเป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปเบิงวงเวียนใหญ่ครับในปัจจุบัน สิคือเก่าบอ นี่ก็คือสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งครับว่าในปัจจุบันเป็นจังใดครับ รถไฟก็สิแล่นฮอดมหาชัยเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากไปซื้ออาหารทะเล ก็มานั่งได้ครับ ค่าโดยสารก็สิบบาทครับ ถึงมหาชัยครับ นี่คือบรรยากาศ สถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่ในปัจจุบันเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องต่างเก่าบ่ หรือว่าคือเก่าอยู่ นี่ครับมองจากมุมนี้ครับเฮาก็สิเห็น สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงม้านะครับนี่ ก็เป็นสัญลักษณ์วงเวียนใหญ่ ส่วนด้านนี้พี่น้อง ห้างสรรพสินค้าที่เคยยิ่งใหญ่ครับ ก็เหลือแต่ความทรงจำนะครับนี่พี่น้อง โอ้ยสมัยก่อนนี่ครับ คนหลายหลายเด้อพี่น้องมีรีบพร้อมเด้คน เป็นห้างที่ยิ่งใหญ่เด้อครับ นี่ถนนตากสินกะกำลังก่อสร้างอยู่ครับ เหลือแต่ร่องรอยพี่น้อง ความยิ่งใหญ่นะครับ นี่ครับอดีตห้างที่เคยรุ่งเรืองในยุคนั้นครับ เหลือแต่ความทรงจำครับ ทิ้งร่องรอยในอดีตนะครับ สมัยก่อนมองนี้มองย่างแทบสิบ่มีเลยพี่น้องคนหลาย มีทั้งโรงหนังมีทั้งห้างสรรพสินค้าครับ นี่พี่น้อง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องเอ้ยนั่นเห็นบ่ เคยยิ่งใหญ่ เปลี่ยนไปหลายบ่ครับ สำหรับ ผู้ใดคิดฮอดวงเวียนใหญ่ครับ ในอดีตก็มีทั้งโรงหนัง ทั้งห้างสรรพสินค้าและก็ ของขายหลายเด็กพี่น้องตะกี้ คึกคัก วันอาทิตย์นี่แทบสิบ่มีหม่องย่างเลยครับ นี่คือยุคในปัจจุบันนะครับ ยุคปัจจุบันของ วงเวียนใหญ่นะครับ นี่คือห้าง ที่เคยยิ่งใหญ่ครับ ส่วนด้านนี้เคยเป็นโรงหนังเลยพี่น้องนี่เคยเป็นโรงหนังครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น อย่างอื่นแล้วครับ เป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟครับ ส่วน วงเวียนใหญ่ด้านถนนลาดหญ้า ห้างนี้ก็ยังมีอยู่พี่น้องแต่ว่าสิเปลี่ยนชื่อ เป็นห้างแบบใหม่ครับ ส่วนถนนเจริญรัตน์วงเวียนใหญ่ ก็ขายพวกไอ้เครื่องหนังเด้อพี่น้อง ใครอยากได้เครื่องหนังไปเฮ็ดกระเป๋า ไปเฮ็ดเข็มขัด เฮ็ดรองเท้าก็มาได้นะ ก็มีคือเก่าครับเปิดคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันนั้น อาทิตย์ครับร้านก็เลยปิดครับนี่ เดี๋ยวไปก็เป็นจำหน่ายหนังเทียมผ้าทุกชนิด พลาสติกใสทั้งสี่นะครับนี่ ถนนนี้ทั้งถนนเลยครับ ถนนเจริญรัตน์นะครับ ทะลุออกไปพุ่นก็สิเป็น ถนน ตากสินนะครับ นี่ก็คือ ภาพบรรยากาศในปัจจุบันครับ ส่วนตลาด วงเวียนใหญ่ก็อยู่ด้านในครับก็มีคือเก่า นี่ทะลุไปนี่เป็นซอยวิเศษ สวรรค์นะครับ กาสิมีขายเครื่องหนัง อุปกรณ์ เฮ็ดรองเท้าคือเก่าครับ นี่ก็คือตลาดอาหารการกิน วงเวียนใหญ่พี่น้อง โอ้อาหารทะเลก็หลายเด้อพี่น้องอยู่นี่วงเวียนใหญ่ครับ
เราไม่เหนียวอันนี้
บ่ต้องไปไกลถึงมหาชัยก็ได้เด้อพี่น้องอาหารทะเลอยู่นี่ก็หลายครับ โอ้ศูนย์รวมอาหารทะเลเลยอยู่นี่พี่น้อง วงเวียนใหญ่มากันได้ครับ นี่ปูตัวใหญ่ๆก็มี โอ้ยเขาเจ้ากำลังเก็บพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็คือสิหลายอยู่ครับ นี่
โดนไล่ไปมันชื่ออะไรวะไม่รู้มัน
ด้านในก็มี ผักมีผลไม้ครับแล้วก็ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีคือกันครับ โอ้แต่อาหาร ทะเลนี่หลายเด้อพี่น้อง
ฟักทองเนื้อดีนะ
โอ้ศูนย์รวมอาหารทะเลเลย วงเวียนใหญ่ มาวงเวียนใหญ่แล้วก็อย่าลืมไปกราบขอพร สมเด็จพระเจ้าตากสินเด้อครับพี่น้อง นี่เฮาก็ลง อุโมงค์เลยครับ เพื่อไปไหว้ขอพรพระบรมราชาอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ บ่ต้องไปย่างข้ามถนนเด้อพี่น้องนี่ ลงในอุโมงค์เลยครับ นี่เฮาก็สิทะลุมา โดยบ่ต้องข้ามถนนนะครับนี่ คุณครับห่าง ในตำนานอดีตเคยยิ่งใหญ่ครับเหลียวจากมุมนี้ครับ โอ้ตั้งตระหง่านอยู่เหมือนเดิมนะครับ พุ่นพี่น้องเอ้ยบันไดเลื่อนเพิ่นพุ่น แต่ก่อนยิ่งใหญ่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆ ไปเบิง ย่านในตำนาน ซึ่งในอดีตอาจจะเคยรุ่งเรือง ก็สิพาไปเบิงภาพปัจจุบันครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ